ไปตรงนั้น
Eh, I'll figure it out.
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
Double kill.
เอาแล้ว เราเจอตอด้วยครับ
พันปักษา
ดูในสเต็ปเพื่อนนั่งขี่ม้าเฉย ไม่ใช่กวางนะ หมาอะไรนะ ชุบลุงหนวด เอายังไงให้รอดเนี่ย 45 ตัว เกมนี้ตึงจัดเลย โอ้สวัสดีครับขี้ดื้อน้อยสวัสดีครับ ลุงไม่ได้ตุ๋ยครับ ลุงอยากดูเพื่อนเฉยๆอยากดูว่าเพื่อนจะเป็นไง
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
นี่แหละของจริงมันกำลังจะเริ่มเมื่อกี้นี้แค่วอร์มมือครับ ให้น้องไปแบกไหมโธ่ น้ำหนักขึ้นมา 5 กิโลน้องจะแบกไหวเหรอ
Triple kill.
พันปักษา
Quadra kill.
ต้องอย่างนี้สิครับ มันต้องอย่างนี้ สู้ๆนะ
โง่ตายวงโง่ โง่มาก ตายวง มันโดนเอาเทอร์เกิลปาดใช่ไหมมันไม่ตายมันโดนวง กินตาย หายหมดเลยอ่ะ ของก็หายไปเลยอ่ะ มีตัวอีกแล้วอ่ะอะไรวะ
ซากุระ
เดี๋ยวผมเหยียบอีกกองให้
พบศัตรูแล้ว
พี่
ขอบคุณนะ
แก่นซากุระ พันปักษา
Rampage.
พี่อัพเกาะไหมพี่ขอที่อัพเกาะหน่อย
ขอของหน่อย
ใจเย็นๆนะอย่ารีบเจาะเขานะรีบเจาะเขาจังเลยนะ
Team Wipeout.
สวยกันไปครับโชว์ความตึงกันไปครับ
เลยพี่เดี๋ยวผมชุบก่อน
เอา สวยเลยแบบนี้ น้องเบอร์4ไม่ได้เกิดเลย ทีมชุบแต่ลุง <laughs> น้องเบอร์4ไม่ได้เกิด sorry เสียใจด้วยทีม แม่อีกคนหนึ่งน้องอีกคนหนึ่งที่สุ่มมามีเหรียญนะชุบเพื่อนได้ไหม ดันเข้าตู้หน่อยได้ไหมเพื่อน เอาแล้วครับไม่มีที่เลือกครับแล้วมีต่ออีก ต้องรอนิดนึงแล้วกัน ลุงขอของหน่อยนะ ไม่งั้นลุงก็จะไม่รอดครับ ด้านล่างมีอีกตัวหนึ่งอะ เอาสวยเพื่อนสวย
ใต้เนินลุงใต้เนิน
ข้าขอน้ำระเบิดมังกรวารี
จัดไปตัวท้าย ไหวชิวไหวชิว เอาบูย่าเฉยก็ต้องยกเครดิตให้ทีมนะครับ
ยากกันได้ไงเนี่ย
ที่ยอมเสียสละท้ายวงแล้วก็ยังชุบลุงอีกนะ แต่ถ้าชุบครบทีมไปก็น่าจะ work กว่านี้ น้อยคนหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเสียใจน้องเบอร์สี่ เอาเป็นว่า EP นี้ก็ ที่หนึ่งเฉยแล้วกันครับเอาเป็นว่า ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับเพื่อนแบกแล้วก็ที่หนึ่งเฉย แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ